สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะยุ่งจะมาแนะนำด้ายสำหรับที่เอาไว้ใช้ในการโพ้งนะคะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ ด้ายโพ้งที่เราใช้งานค่ะ จะเป็นด้ายโพ้งหลอดใหญ่แบบนี้นะคะ จะเป็นรูปทรงกรวยค่ะ หรือจะใช้เป็นด้ายโพ้งหลอดเล็กค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้โพ้งได้เหมือนกัน ปกติด้ายโพ้งค่ะ จะใช้เป็นด้ายโพลีเอสเตอร์นะคะ แต่ถ้าเป็นงานผ้ายืดค่ะ ก็สามารถใช้ด้ายฟูที่เป็นด้าย เส้นเบาๆหรือบางๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้กับงานโพ้งผ้ายืดค่ะสำหรับกรณีนะคะ ตัวด้ายโพ้งที่เราใช้ค่ะ มีความเงาหรือมันนะคะ ตัวด้ายไม่เรียงตัวกันแบบนี้ค่ะ จะมีตะข่ายที่เอาไว้สำหรับคุมด้ายนะคะ เราก็สามารถใช้ตะข่ายตัวนี้ค่ะ คุมด้ายของเราค่ะ ไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ด้ายหลุดออกจากแกนค่ะ แล้วก็ไหลลื่นได้สะดวกนะคะ ที่แท่นวางหลอดด้ายของจักรโพ้งนะคะ จะติดตัวที่กั้นหลอดด้ายมาให้เราไว้ด้วยค่ะ ตัวนี้ค่ะที่กั้นหลอดด้ายเหมาะสำหรับด้ายโพ้งหลอดใหญ่ๆนะคะ สามารถวางด้ายโพ้งลงไปได้เลย แต่ในกรณีค่ะ ถ้าเป็นด้ายโพ้งหลอดเล็กนะคะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ ให้ดึงตัวที่กั้นหลอดด้ายออกมาก่อนนะคะ ใส่หลอดด้ายลงไปได้เลย ปิดฝาครอบหลอดด้ายค่ะที่ให้มากับตัวจักรด้วยนะคะ จะมีมาให้ทั้งหมดสี่อันเลยเหมือนกันค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการเลือกใช้ด้ายโพ้งและการใช้ที่กั้นหลอดด้ายนะคะ ในการใช้สำหรับงานโพ้งค่ะ